สำนักง,งานในการมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนยังไงบ้างสำนักง,งานในการที่สังกัดอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักง,งานกรรงสูนั้นในประเทศของเรานะครับมีหลายสำนักง,งานมากแต่ละสำนักง,งานก็จะมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่แตกต่างกันไปในปัจจุบันนี้การปฏิบัติหน้าที่ของพนักง,งานในการ ที่สังกัดสำนักง,งานในการสูงสุดนะครับก็จะมีกฎหมายหลักมีหน้าที่ตามกฎหมายหลักก็คือพระราชบัญญัติองค์กรในการและก็พนักงานในการซึ่งกําหนดหน้าที่ของสํงงานักงานการสูงสุดไว้ในขณะเดียวกันก็กําหนดหน้าที่ของพนักงาน,นการไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือเก่ประชาชน ในทางกฎหมายการคุ้มครองสิทธิการให้คำปรึกษาตรวจร่างสัญญาให้แก่หน่วยงานของรัฐต่าง,างๆการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะครับในขณะเดียวกันก็กำหนดหน้าที่ของพนักงานอัยการไว้ด้วยในการฟ้องคดีไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาซึ่งเราสามารถที่จะ,ะสรุปนะครับสรุป หน้าที่ของสำนักงานการสูงสุดหรืออำนาจหน้าที่ของพนักงานการไว้3หน้าที่หลักก็คือการอำนวยความยุติธรรมในทางอาญาการรักษาผลประโยชน์ของรัฐและการคุ้มครองสิทธิของประชาชนซึ่งในต่างจังหวัดก็จะขึ้นอยู่กับสำนักงานการจังหวัดคดีสำนังกงานการคดีสารแขวงสำนังกงานในการคดีเยาวชนและครอบครัว สำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าเรื่องที่ตนประสบปัญหาอยู่นั้นอยู่ในความดูแลอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักง,งานไหนก็สามารถไปปรึกษาได้ที่สำนักง,งานอนการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของทุกจังหวัด นะครับ